แล้วก็สวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ XtiveZ CastGaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านอีกแล้วนะครับ แต่ผมจะมาสอนสร้างบ้านแบบเล็กเล็กเล็กๆนะ ก็ขั้นแรกก็หยิบบล็อกคอร์สมาแล้วก็วางแบบนี้นะ โอเคนะ ก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ไอ้นี้นะ เดี๋ยวอยู่ประมาณนี้ อ่าไม่ใช่ โอเค ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็โอเคนะ ก็ทำเป็นบันไดสองตัวนะ เออไม่ใช่ เขาเรียกอะไรวะ หน่วยของบันไดเนี่ย ก็วางให้มันชิดไปนะ ตรงนี้ก็วางเป็นประตูนะ ก็วางตรงนี้มาหนึ่งสองสามสี่บล็อกนะ ก็มาตรงนี้ ก็ต่อเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวทุบประตูทิ้งอ่ะ วางไม้เป็นพื้นนะ เนี่ยถือว่าสอง ได้ยินเสียงนิดหน่อยนะ มีเสียงรบกวน ก็ใช้กระจกอะไรก็ได้นะมาวางไว้ ผมจะใช้กระจกนี้แหละง่ายดีนะ ด้านล่างอาจจะ เป็นอันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลย อาจจะเป็น ห้องนั่งเล่นก็ได้ แล้วก็ขึ้นมาชั้นที่สอง ก็ปิดด้วยไม้ตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ที่ผมจะสร้างนะมัน มันจะเป็นห้องนอน ก็สร้างยื่นมาแบบนี้ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้นะ แล้วก็ วางแบบนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนมันเป็นส่วนของอันนี้ไปด้วยนะ ส่วนของตัวบ้าน โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็วางกระจกไปนะทีนี้ผมไม่อยากให้มัน มากไปกว่านี้นะ เวลานะ ก็พรุ่งนี้ผม ไม่ได้ ลงคลิปนะ วันเสาร์ด้วยฮะ สำหรับคลิป วันเสาร์กับเหงาเองผมก็ ลงเฉพาะวันเสาร์นะฮะ ไม่รู้มีไหม เออวัน วันวันวันเหงาวันเหงาวัน วันเหงากับเราเองนะ ไม่ใช่วันไม่ใช่วันเสาร์ โอเคก็ วาง กระจกปิดไปด้านบนนะ แล้วก็ไปตกแต่งด้านในเอาเองนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ไป เพิ่มความสวยงามไปนิดนึงนะ ด้วยสีเขียวนะ จากตรงนี้ปิด บล็อก ควอตซ์นิดหนึ่ง ที่ก็ ติดไว้ ตรงนี้ แล้วแต่เลยนะ แล้วก็วางไว้รอบๆ โอเคก็ วางไว้แบบนี้ จะทำตามก็ได้นะฮะ โอเคใช้สีเขียวปิดไปหมดเลยนะ โอเคก็ ตรงนี้ วางกลางรั้วเลย โอเคนะก็ ผมว่า พอมองไกลๆมันก็สวยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ